แม่ก็เป็นกระเป๋ารถ
อ๋อ
แล้วคุณแม่ตอนนั้นพี่กำลังโตเต็มวัยประมาณปปสอง
โตเต็มวัย
ครับ
โตเต็มวัยละคุณพ่อก็เลยว่าเออโอเคไปช่วยเป็นกระเป๋ารถให้พ่อได้ไหม
อ่า
ครับ
พี่ก็ไปเป็นกระเป๋ารถให้พ่อปรากฏว่ารถพี่จะวิเศษมากก็คือว่าเวลากดออดน่ะออดรถคันอื่นจะออดด้านบนใช่ไหมของพี่ออดด้านข้าง
อา ครับ
เพราะว่าลูกสาวตัวเล็ก
อ๋อ
พี่กดออดปรากฏว่าพี่จะมีมีมีโค้ชหรือว่าเป็นมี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 สัญญาณลับกับพ่อ
กดไม่ถึง
อา
ถ้าพี่บอกว่าเอ้านี่คือออก
ครับ
เอ้านี่คือออกนะ
อ่า
ออกรถได้แสดงว่าพี่เหยียบบนรถแล้วแล้วก็อ้าวแล้วก็พ่อขับไปเลยปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งคุณป้าเขาอยู่ห่างจากหมู่บ้านพี่ประมาณยี่สิบโล
เออ เออ ครับ
เขาก็มีมีมีกระสอบข้าวสองอันแล้วก็มีตะกร้าตะกร้าผักอ่ะ
ครับ
เขาจะไปขายอีกหมู่บ้านหนึ่งมั้ง
อา
แล้วพี่ก็ด้วยความเป็นกระเป๋ารถเมล์เราต้องช่วยขนช่วยแบกพี่ก็ขนลงไป ขนครบปุ๊บพี่ก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าอ้าว อีคุณ
<laughs>
มีคนในรถตะโกนแทนพี่แล้วพ่อพี่ก็ไปเลยอ่ะ <laughs> พ่อพี่ไปเลย
แล้วใครมาแกล้ง
เออ
แล้ว
พี่
เสร็จปุ๊บพี่ก็ นิ่งๆด้วยด้วยหน้าตาที่ในใจว่า
อา
ใครเออวะนึกออก
เออ มันคือใคร
ในใจ
มันคือใคร
มันคือใครฮู
เออ
เฮอฮูใครส่งเสียงแล้วก็แล้วพี่ก็พ่อเคยสอนไว้ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าตกรถ
ครับ
ไม่ใช่เจ็บนะหมายถึงว่าขึ้นไม่ทันรถวิ่งวิ่งขึ้นไม่ทันรถให้อยู่ที่เดิมแล้ว
ครับผม
อ๋อ
พ่อจะกลับมาเอง
อ่า
พี่ก็รอหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แล้วสองชั่วโมงแล้วก็แล้วสามชั่วโมงแล้วก็แล้วแล้วพ่อพี่ก็กลับมา
อ๋อ
พี่ก็เห็นหัวรถเพราะว่ารถพี่จะเขียนว่าตุ๊กกี้ทัวร์
โอ
อ่า
ข้างบนน่ะเออพี่ก็เห็นมาแล้วแล้วพี่เราก็ถามพ่อว่าพ่อรู้ได้ไงว่าหนูขึ้นรถไม่ทัน
้ อา
พ่อก็เลยบอกว่างงตรงจะถึงหมู่บ้านแล้ว
ครับ
งงตรงว่าทำไมผู้โดยสารเอาเงินมาจ่ายหน้ารถ
อ๋
อ๋
ทำไม
อ
อ
ก็กระเป๋ารถอยู่หลังรถทำไมแม่กระเป๋ารถ
เออ
ก็เป็นคนสุดท้ายที่เอาเงินมาให้พ่อพวกแล้วกระเป๋ารถไปไหนไม่เห็นมีใครเลย ก็หันหลังไปดูลูกไม่มีตุ๊กกี้แล้ว พ่อก็เลยรู้ว่าอ๋อมันตกรถเลย
<laughs>
โอ
เออๆ
เป็นสาเหตุพ่อทิ้ง
้ ครับ
อืม
ข้อต่อไป
ครับ
อ่ะข้อต่อไปนะครับขนาดถึงแม้ครูแล้วก็พ่อเนี่ยจะจะทิ้งนะฮะแต่ว่านะฮะก็ยังมีเพื่อนๆที่รักนะฮะถึงขั้นยกตำแหน่งให้เป็นหัวโจกของกลุ่มนะครับจากวีรกรรมสุดเฮี้ยวฮะ
อ่าฮะ
เป็นยังไงดีกว่า
จะบอกว่าแก๊งพี่เป็นแก๊งรวมทุกอย่างทั้งเด็กเรียนเด็กเที่ยวเด็กครูเด็กเก่งอยู่นั้นหมดเลย
เราเป็นเด็กแนวไหนในกลุ่ม
พี่เหรอเออตัวกล้า
ครับ
ตัวกล้า
ตัวกล้า
อย่าฉันเองอย่าฉันเองคือออกแนวนำเป็น
อ๋อ
อ่ะ
ผู้นำเป็นผู้พี่พี่เป็น
เป็นผู้น
เป็นผู้นำเป็นเป็นเท้า <laughs> เป็นไม่ใช่เท้านี่นะเป็นเท้านู่นเท้านี่ออกรบแทนทุ
เป็นเท้า
ำอ่า
กคน
อ๋อ
แล้วมีประมาณว่ามีการ มีการประกวดอย่างหนึ่ง
ครับ
ประกาศประกวดเขาเรียกว่าอุกาบาต
ครับ
มิสอุกาบาต งงไหม
มิสอุกกาบาต
คือพูดง่าย
มิตรอุบาทอะ
ในมหาในมหาลัยมันจะมีดาวเดือน
ครับผม
มิสดาวมิสเตอร์เดือนนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
มหาลัยพี่มหาลัยมหาสารคามนี่เขาก็ตั้งมา
อืม ครับ
มิสอุกาบาตแล้วก็มิสเตอร์อุกาบาต
ครับ
โอ้โห
ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนแต่ละวิชาเอก
อืม
พี่ก็เห็นแค่ชื่อพี่ก็ไม่อยากขึ้นประกวดแล้ว แต่เพื่อนๆทุกคนทั้งสี่สิบคนก็สะกิดต่อต่อยอดกันมา กลายเป็นพี่พี่
อ่า
อ่า
คนแรกของแถวอ่ะฉันขึ้นเอง
เออ
กฎกติกามีอยู่ว่าภายในหนึ่งนาทีให้ present ตัวเองให้รู้ว่าตัวเองเป็นเอกอะไรชื่ออะไรอยู่วิชาเอกไหนให้คนสนใจ
อืม เรา present ยังไงเรา present ยังไง
หนึ่งนาทีพี่ก็ขึ้นไปเลย
ครับ
พี่น้องเอ้ย มันก็มาจากหลายภูมิภาคนะมหาลัยพี่มีหลายภูมิภาคมาเรียน
อ่า ครับ
พี่ก็ร้องหมอลำพี่ชื่อตุ๊กกี้อยู่วิชาเอกนี้บทสรุปคือพี่ไม่มีแฟนต้องการแฟนมาก
ครับ
อ๋อ
อะไรเงี้ยภายในหนึ่งนาทีพี่พูดได้เยอะมากแต่พอพูดเป็นภาษาหมอลำ
อ่า
คนก็กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกันตึมตึมตึมพี่ไม่อายใครบางคนก็เต้นบางคนแต่พี่พี่เป็นหมายเลขหกนะ
ครับ
พอประกวด โอ้ไม่รู้กี่วิชาเอกอะเยอะมากในมหาลัย
ครับ
พี่เป็นวิชาเอกที่หก
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก และหลังจากนั้นเจ็ดถึงหมดทั้งหมดเลยก็ลงไปนั่ง
อ๋อ
สละสิทธิ์
ครับ
ยอม
และพี่ก็ได้มิสอุกาบาตนั้นมา
เพราะว่า
เพราะว่า เป็นคนที่สื่อประสานความเป็นอีสานได้มากที่สุด
อ๋อ
อ๋อ
พูดง่ายๆไม่อายความเป็นอีสาน
เออเอออะไรอย่างงั้นอะไรอย่างงั้น่เคยพาเพื่อนแบบว่าโดดไปดูคอนเสิร์ตแรปเตอร์ด้วย
อื มใช จะบอก <laughs>
<laughs>
ปีนั้นก็จะเป็นแบบ campus tour
ครับผม
ก็จะทัวร์นู่นนี่นั่นตามวิตามวิตามมหาตามวิทยาลัยเทคนิคอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์
ครับ
ครับ
ก็พาเพื่อนไป ไปดูกฎของเด็กวิทยาลัยเด็กหออ่ะพูดง่ายๆคือห้ามโดดหอมีสิทธิ์ได้ดูหนังในโรงได้แค่เดือนละหนึ่งครั้ง
ครับ โอ้โห
โดยการนำของอาจารย์คุมหอ
ครับ
แล้วก็ไปพร้อมกันทั้งหอพัก
โอ้โห
จริงๆปรากฏว่าพี่ชอบมากชอบแรปเตอร์ ชอบมากชอบจอนนี่หลุย
อ่ะ
ชอบที่สุดเลย
ครับ
อย่าพูดเลย ได้ไหมอ่ะได้ชอบมากชอบมาก
ครับ
ชอบแล้วก็ชอบเจมส์เรืองศักดิ์ชับชับ
ครับ
ครับ
พี่ก็พาเพื่อนไป ก็เจ็ดคน เป็นคนที่พี่เป็นคนง้างลวดหนาม
ง้างลวดหนามไปเลย
ง้างลวดหนามให้เพื่อนรอดทั้ง
ให้เพื่อน
โอ้
นั้นที่ตัวพี่เตี้ยมากนะพี่เสียสละมากแล้ววิ่งเป็นคนสุดท้าย
อ่า
ไปแต่พี่บอกไปนี่คือวิ่งเลยไม่ต้องห่วงพี่
อืม อืม
พี่อยู่สุดท้ายแล้วก็วิ่งไปถึงจุดหมายปลายทางคนแรก
อืม
ไม่ต้องห่วงพี่ปรากฏว่าพี่เป็นคนแรกจริงๆ
อืม
ที่เจอครูปกครอง
<laughs>
<laughs> อันนี้คือวีรกรรมนะ
และและไอ้หกคนก็รอด
รอด
เพราะมันยูเทิร์นกลับไปทันไง
ครับ
ครับ
พี่แกนนำไง
อ่า
เออพม่าอยู่ข้างหน้า
เออ
ชาติไทยก็เลยเป็นอย่างนี้ไง <laughs> ไม่ได้ซน
เห็นอย่างนี้ก็แบบซนเหมือนกันนะ เฮี้ยวเฮี้ยวเหมือนกันนะ
ไม่ได้ซนแต่ว่าอย่าท้า
อย่าท้า
อย่าท้ายนะ
คือเป็นคนเป็นคนอย่าท้าพี่ พี่ทำได้ปะเนี่ยพี่จะเป็นคนเลือดพี่จะสูบฉีดมาก
ครับ
อย่าท้าจริงเลยอย่าท้าพี่นะ
อืม พี่ตุ๊กกี้
หืม
ไม่กล้ากินขี้แน่นอนเลยอะ
โอ้กล้า
<laughs> พี่ก็
ข้อต่อไป
<laughs> ข้อต่อไปนะครับเอาข้อต่อไปนะไม่ใช่แค่วีรกรรมพาเพื่อนหนีเรียนเท่านั้นนะครับแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยยังสร้างวีรกรรมหนีออกจากบ้าน
ค่ะ โอ้
เพราะอยากทำตามความฝันของตัวเอง
พูดว่าเรื่องนี้แล้วเศร้านะ
จริงเหรอ
คือพี่เป็นคนที่เรียนมหนึ่งสองปี
ครับ
ด้วยด้วยคุณพ่อจะวางกฎไว้เลยว่าลูกสามคนคนแรกต้องเรียนเทคนิค
ครับ
เพราะว่าพ่อจะได้พ่อจะได้ไม่ต้องเอาเอารถเข้าอู่ไง
อืม
เอะอาไม้ลูกซ่อมไงจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินคนที่สองก็คือพี่ต้องเป็นรับราชการครู
อืม ครับ
เพราะว่าพ่อชอบมากเวลาเวลาที่แบบว่าไปไหนมาไหนแล้วคนยกมือไหว้คุณครูตุ๊กกี้สวัสดีครับคุณครูตุ๊กกี้ฝากลูกด้วยนะนู่นนั่นพ่อ
อืม อืม
อืม
ชอบ
ครับ
แล้วก็เบิกค่าใช้จ่ายได้ด้วย
อืม
และข้อ <laughs> และข้อที่สามนี่คือลูกสาว
ครับ
พ่อพี่มีลูกประจำตัวคือเป็นโรคเอ่อโรคเกาต์
ครับ
อืม
โรครูมาตอยด์
อืม
แล้วก็
ครับ
อยากให้ลูกสาวคนสุดท้องเนี่ยไปเรียนพยาบาล
อ๋อ
เพื่อจะได้แบบว่ารักษาพ่อนี่คือพ่อวางกฎเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับ
พี่ก็เป็นคนที่รู้มาตอนตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนชอบแสดงออกมากขอให้ได้แต่งหน้าขอให้ได้ทำผมขอให้ได้ใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
อืม ครับ
ก็ไปเรียนตามพ่อนะเรียนมหนึ่งโรงเรียนประจำจังหวัด
ครับ
เรียนมหนึ่งปีหนึ่งทนเรียนนะทนเรียนแต่ในใจอยากเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์มาก ก็หาหาเวลาปรากฏว่าเทอมสองเนี่ยต้องหาเวลาไปสอบกับวิทยาลัยนาฏศิลป์ได้แล้วพี่ก็ไปสอบ รู้หมดเลยว่าเขาสมัครวันไหนเขาสอบวันไหนสอบสัมภาษณ์วันไหนรู้หมด แต่แอบไป
อืม
รู้เลยว่าทุกวันหกโมงเช้าคุณพ่อจะต้องออกรถ
ครับ
ไปทำงานแล้วคุณพ่อก็จะเข้ามาทีคือหนึ่งทุ่ม
ครับ
พี่จะต้องใช้เวลาก่อนที่พ่อจะเข้าบ้านเนี่ย ต้องกลับมาจากกาฬสินธุ์ให้ได้วิทยาลัยนาฏศิลป์ทำไมถึงอยู่กาฬสินธุ์ว่ามีภาคอีสานมีอยู่สามจังหวัด
อืม ครับ
ก็คือโคราชกาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ด
อืม
พี่ก็เลือกจังหวัดที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดก็คือกาฬสินธุ์
อืม
ก็ หกโมงเช้าก็ลุกขึ้นมารีดผ้า
ครับ
แล้วก็ปีนหน้าต่างออกไป แต่คุณพ่อพี่สังเกตพี่นะพี่ไม่เคยตื่นเช้า คุณพ่อสังเกตว่าทำไมลุกขึ้นมาแล้วมันเป็นวันเสาร์ไง
ครับ
ทำไมลุกขึ้นมารีดผ้าตอนวันเสาร์พี่ก็บอกพ่อว่าเดี๋ยววันจันทร์จะได้ไม่ต้องตื่นเช้า
อืม อา
อืม
ก็แต่งองค์ทรงเครื่องปีนหน้าต่างออกมาด้วยเงินสามร้อยบาท
ครับ
ก็นั่งรถไปสมัคร
อื้อฮือ
พี่เพิ่งรู้ว่า วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ไม่ได้ตั้งอยู่ในตัวจังหวัด
ครับ
ชีวิตพี่ตอนนั้นผูกขาดไว้กับสำล้อ
ครับ
อืม
ก็จ้างนะสำล้อห้าสิบบาทพาหนูไปสมัครสอบวิทยาลัยนาฏศิลป์หน่อยก็ไป
อืม ตอนนั้นก็ได้เอ่อได้สามีเป็นคนขับสามล้อ
ก็เป็นถูกต้องพี่ก็เลยรักสำล้อมากทุกวันนี้
อาได้กันไป
<laughs> ประวัติมันมันผูกกันมาไง
อ๋อครับ
<laughs> สอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์สอบปฏิบัติในวันเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็กลับมา
อืม
ก็ ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากรอรอคำสัมภาษณ์เออรอคำตอบรับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ว่า
อืม
สอบผ่านไหม
อา
แต่ถามว่าคุณพ่อพี่ก็พอรู้อะไรต่างๆนานาพ่อก็ไม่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 ส่งมาเทอมหนึ่งอะ
อืม
ครับ
พี่ก็แอบขายเอวอนขายมิสทีน
อ๋อ
ร้อยหนึ่งในยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
ก็ประทังชีวิตไปเทอมหนึ่ง
ด้วยด้วยความขยันของเรา
อืม
ด้วยความขยันใช่
เพื่อความฝันนะ ความ
นี่
พี่อยากเป็น
ฝันนะเราชอบ
ถามว่าณตอนนั้นพี่อยากเป็นพี่อยากเป็นพี่ชอบ พี่ชอบแต่งตัวสวยๆแล้วก็รำต่อหน้าพระพักตร์อะไรเงี้ยชอบมาก
อืม อื ม
แต่ถามว่าณ
อืม
ยิ่งใหญ่ความฝันไง
ตรงนั้นพี่ณตอนนั้นพี่เกิดขึ้นมาทุกวันนี้พี่ได้รำต่อหน้าพระพักตร์ไหมฮึ
ยังใช่ไหม
ยัง
อีกหน่อยสู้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 
เออ สู้ๆสักวันหนึ่งนะ
สู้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 
นี่มีคำถามนะฮะ
อืม
ครับ
ข้อที่เจ็ดเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เห็นเขาไปสืบทราบมาว่าตอนที่ไปสมัครเนี่ยนะฮะตอนที่จะกรอกใบสมัครเนี่ยนี่ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลย
ถูกต้องทำไมถึงใช้เวลานานเพราะว่ากฎของการสมัครสอบมีอยู่ห้าข้อ
ครับ
ในการสมัครสอบของวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศเลยใช้อันเดียวกันหนึ่ง
ครับ
หนึ่งข้อหนึ่งนะ จบชั้นประถมหก พี่ก็ติ๊กเลย
อืม
ใช่สอง
ครับ
ได้วุฒิการศึกษามาจากกระทรวงศึกษาธิการอย่างถูกต้องพี่ก็ติ๊กเลย
อืม อืม
อืม
สามมีความชื่นชอบในการรำ
ครับ
และมีใจรักในการแสดง
อ่า
พี่ก็ติ๊กสี่ได้รับ ความอนุญาตจากผู้ปกครอง
ครับ
โอ้
อันนี้คิดประมาณห้านาที
<laughs> คิดว่านะนาที
เออคิดประมาณห้านาที
โอ้เราก็ดูจะคิดนาน
เออเออเออเพราะที่บ้านแบบต้องแบบ
ยังยังยังอันนี้อันนี้ไม่คิดนานข้อต่อไปคิดนานมากอันนี้ห้านาทีก็
อ่าอ่า
เออเดี๋ยวค่อยไปคุยกับพ่อ
อ่า
อ่า
ก็เลยติ๊กข้อสุดท้าย บุคลิกดีหน้าตาดี
โอ้โห
โอ้มีเขียนอย่างนี้เลยเหรอครับ
พี่คิดนานมากประมาณอูนานน่ะพี่เข้าเป็นคน พี่เข้าเป็นคนที่สองของห้องในการกรอกแต่ออกคนสุดท้าย
ครับ
อ๋อ
คิดว่านานไหมล่ะ
อ๋อ
นานมากแล้วถามว่าทำไมพี่ถึงคิดนานเพราะว่า บุคลิกดีโอเคพี่บุคลิกดี แต่หน้าตาดีนี่
เออเออ
มันคิดเข้าข้างตัวเองไม่ได้นะ
อืม
อืม
พี่ก็เลยบังเอิญบังเอิญที่เทวดาเห็นความสำคัญของพี่ไง
ครับ
ครับ
ก็เลยปิ้งเข้ามาสมองพี่ บุคลิกดีหน้าตาดีแปลว่า ครบสามสิบสองประการ
เออ
อ๋อ
พี่ก็เลยติ๊กแล้วก็ออกจากห้อง
ติ๊ก อ่
เออ
เอ
า
อ
เราก็มั่นใจของเรา
มั่นใจไงมั่นใจไง
เออ
แต่ว่าอุปสรรคยังไม่หมดนะ
ยัง
ครับ
ครับเพราะหลังจากที่เข้ามาเรียนในวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังโดนฟ้ากลั่นแกล้งครับ
ไงคะ เออเออเออ
ก็ยังโดนไม่ให้ครูเนี่ยนะฮะมาแสดงนะฮะไม่เลือกมาแสดงอีกเช่นเดิมนะครับแต่ว่าคราวนี้เครียดฮะเครียดหนักถึงขั้นไปปรึกษาหาครูแนะแนวเลย
ใช่ ใช่ใช่
เป็นยังไงเล่าให้ฟัง
อืม
คือคือ
หน่อยครับ
สิบคนก็ไม่ได้โดนเลือกยี่สิบคนก็ไม่ได้โดนเลือกห้าสิบคนก็ไม่ได้โดนเลือกร้อยคนก็ยังไม่เลือก
ครับ
ฮะ
อืม
เพราะอะไรอ่ะพี่
อืม
เอ๊ะหรือว่าเราปากเบี้ยววะหรือว่าเราหัวอะไรอย่างเงี้ยคิดไปต่างๆนานาพิการหรือเปล่าเนาะทุกอย่าง
อืม ครับ
ก็เลยไปปรึกษาคุณครูเพราะว่าเพราะอะไรพี่ถึงอยากออกงานในวิทยาลัยนาฏศิลป์
อืม ครับ
หนึ่งมีเบี้ยเลี้ยง
อืมได้ตังค์ด้วย
อืม
งานนอกงานในมีบางทีไปเมืองนอกยิ่งเมืองนอกในหลักพันแน่นอนค่าตัว
อืม ครับ
ครับ
ชอบมากแล้วไม่อยากขอเงินพ่อแม่ด้วย
ครับ
และสองคือได้ถ่ายรูปเก็บไว้เพราะว่าเห็นรุ่นรุ่นพี่บางคนรูปเต็มผาฝาผนังเลย
อ๋อ
ฉันไปนู่นฉันไปนี่ฉันแล้วก็แบบบางทีถ่ายคู่กับดาราอะไรเงี้
อืม ครับ
ครับ
ยอยากเป็นเหมือนแล้วมีพี่พี่ก็ถ่ายรูปกับ
อืม
กับดาราดังๆอาสมบัติอะไรเงี้ยชอบอะไรเงี้ยชอบ
อืม
อืม
มากทำไมก็เลยไปปรึกษาครูแนะแนว
ครับ
คุณครูแนะแนวก็แบบงงๆนิดนึงครูแนะแนวก็ก็บอกว่า คุณครูคะทำไมหนูไม่ได้โดนเลือกออกไปแสดงเลยหนูอยากโดนเลือกคุณครูคุณครูเป็นคุณครูแนะแนวคุณครูต้องให้คำปรึกษาหนูได้
อืม
เพราะอะไรคะคุณครูก็ตอบกลับมาว่าเออน่ะสิ
เออน่ะสิ
แล้วพี่ก็สวัสดีแล้วก็ออกจากห้องไป
เออเออ
ขนาดคุณครูแนะแนวยังไม่ให้คำปรึกษาไม่ได้พี่ก็เลยงงไง
อ่ะถามครูแล้วครูตอบว่าเอ้ยเออ
เออนะเออน่ะสิ
ครูงงเลย
ถ้าสมัยนี้พี่ก็ตอบว่าเออพี่ก็จะสวนครูไปว่าอะไรวะไง
<laughs> อะไรของครู
เอออะไรของครูไง
เออเออ
เออน่ะสิ
นั่นแหละเออน่ะสิ
เออ
คุณครูแนะแนว
คุณครูยังคุณครูแนะแนวยังตอบว่าเออน่ะสิไง
อืมอืม
พี่ก็เลย ต้องหาวิธีก็เลยได้ไปรู้จักน้องคนหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาเป็นเหมือนพิธีกรของของวิไลเลย
อ่า
อ
อ่ะอันนี้เป็นืข้อต่อไปเลยเป็น
ม ข้อ
อ่า
คำถามข้อต่อ
ที่เก้าเลย
อ่าอ่า
ไปเลยครับ
ข้อที่เก้าเลย
อืม